สวัสดีค่ะทุกคนหมอลินเองค่ะ วันนี้หมอมีเรื่องสำคัญมากๆ อยากจะมาคุยกับคุณลุงคุณป้าทุกท่านที่กำลังฟังอยู่นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่กล้าพูด ไม่กล้าถาม แม้แต่กับหมอที่รักษาตัวเองมาหลายสิบปี แต่หมอเชื่อว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องของสุขภาพ และเราควรจะพูดกันอย่างเปิดเผยค่ะ หมอทำงานด้านสุขภาพมากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ เจอคนไข้มาหลากหลายรูปแบบ หลายคนเดินเข้ามาหาหมอด้วยความกังวลใจ บางคนถึงขั้นนอนไม่หลับ เครียดมาก เพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันปกติหรือเปล่า หมอเข้าใจความรู้สึกนั้นดีค่ะ และนั่นคือเหตุผลที่หมออยากจะมาแชร์ข้อมูลเหล่านี้กับทุกคน พี่น้องทุกท่านครับ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติใช่ไหมคะ บางทีทำอะไรเหมือนเดิมเป๊ะๆ แต่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่สดชื่นเหมือนก่อน ไม่มีความสุขเท่าที่เคยเป็น หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะอายุหรือเปล่า แก่แล้วก็ต้องยอมรับ แต่หมอบอกเลยนะคะว่า หลายครั้งมันไม่ใช่เรื่องของอายุหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องของนิสัยที่เราทำผิดๆมาโดยไม่รู้ตัวต่างหาก ตอนหนุ่มๆทำยังไงก็ได้ ร่างกายมันฟื้นตัวเร็ว แต่พออายุมากขึ้น ถ้าเรายังทำแบบเดิมโดยไม่ปรับเปลี่ยน มันก็ส่งผลเสียได้ค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อน ทำไมรู้สึกเหนื่อยง่าย ทำไมความสุขมันลดลง ถ้าเคยมีคำถามแบบนี้ในใจ วันนี้หมอจะมาไขข้อข้องใจให้ทุกคนค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดถึง เจ็ด ความผิดพลาดใหญ่ที่ผู้ชายสูงวัยควรหลีกเลี่ยง เรื่องนี้เกี่ยวกับการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองนะคะ หมอรู้ว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่มันสำคัญมากๆ ต่อสุขภาพของคุณลุง คุณป้าทุกคน ถ้าฟังจนจบ หมอเชื่อว่าทุกคนจะได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มกัน หมออยากจะขอให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์ บอกอายุของตัวเองหน่อยได้ไหมคะ หมออยากรู้จักคนฟังของเรามากขึ้น หมอเองอายุ ห้าสิบสอง ปีแล้วนะคะ คุณล่ะคะ อายุเท่าไหร่กันบ้าง มาบอกหมอหน่อยนะคะ เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ความผิดพลาดข้อแรกที่หมออยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของความถี่ที่ไม่เหมาะสมค่ะ คุณลุง คุณป้าทุกท่านครับ ตอนนี้คุณทำบ่อยแค่ไหนคะ ยังทำเหมือนตอนหนุ่มๆอยู่ไหม หรือว่าหยุดไปเลยเพราะคิดว่าแก่แล้วไม่ควรทำ จริงๆ แล้วทั้งสองอย่างนี้ถ้าสุดโต่งเกินไปมันก็ไม่ดีทั้งคู่นะคะ หมอเคยมีคนไข้คนหนึ่งอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี มาปรึกษาหมอด้วยความกังวลมากกว่า ลุงเขาทำเกือบทุกวันเลย บางทีก็อยากจะไปหาบริการอื่นๆด้วย ลุงเขาถามหมอว่า หมอครับ ผมเป็นโรคหรือเปล่า หมอตอบลุงเขาไปว่า ไม่ใช่โรคหรอกค่ะลุง แต่ความถี่ขนาดนั้นสำหรับอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี มันอาจจะมากไปหน่อย ร่างกายอาจจะเหนื่อยล้าได้ง่าย ถ้าทำบ่อยเกินไป มันจะทำให้ร่างกายสูญเสียพลังงาน เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย แถมถ้าติดการกระตุ้นที่มากเกินไป พอถึงเวลาที่ต้องการความรู้สึกแบบปกติ มันก็อาจจะไม่พอใจได้ง่ายๆ แต่ในทางกลับกัน ถ้าไม่ทำเลยก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ การไม่ทำเลยจะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี สมรรถภาพทางเพศก็อาจจะลดลงได้ มันเหมือนกับเครื่องยนต์ที่ไม่ได้ใช้งานนานๆ มันก็สนิมได้ค่ะ แล้วความถี่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมล่ะคะ โดยทั่วไปแล้วสำหรับคนอายุ ห้าสิบ ปี ประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง สำหรับคนอายุ หกสิบ ปี ประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง และสำหรับคนอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ประมาณสัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้งก็พอค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะ ตัวเลขพวกนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฟังเสียงร่างกายของตัวเอง ถ้ารู้สึกเหนื่อยล้า พักผ่อนไม่พอ ก็ลดความถี่ลง ถ้ารู้สึกสบายดี มีแรง ก็ทำได้ตามปกติ ไม่ต้องฝืนตัวเองค่ะ สิ่งสำคัญคือ อย่าทำมากเกินไป อย่าทำน้อยเกินไป และอย่าฝืนตัวเอง ถ้ารักษาสมดุลตรงนี้ได้ ก็จะมีสุขภาพที่ดี และมีความสุขในชีวิตได้ค่ะ มาต่อกันที่ความผิดพลาดข้อที่สองกันนะคะ เรื่องนี้เกี่ยวกับการพึ่งพาการกระตุ้นที่รุนแรงเกินไป และการทำซ้ำๆแบบเดิมๆค่ะ คุณลุง คุณป้าครับ สังเกตตัวเองไหมคะว่า ทุกครั้งที่ทำมันต้องใช้แรงมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะรู้สึกพอใจ หรือต้องทำแบบเดิมๆ ท่าเดิมๆ จังหวะเดิมๆ ทุกครั้ง ถ้าใช่ หมอต้องบอกเลยว่า นี่คือปัญหาใหญ่ค่ะ เมื่ออายุมากขึ้น หลายคนรู้สึกว่าต้องใช้การกระตุ้นที่แรงขึ้นถึงจะพอใจ แต่จริงๆ แล้ว นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สมรรถภาพลดลงเร็วขึ้นค่ะ เมื่อร่างกายชินกับการกระตุ้นที่มากเกินไป การกระตุ้นแบบปกติก็จะไม่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นอีกต่อไป โดยเฉพาะถ้าใช้แรงมือมากเกินไป หรือยึดติดกับรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ความสุขที่ควรจะได้ก็จะลดน้อยลง นอกจากนี้ ถ้าติดการกระตุ้นที่รุนแรง มันยังส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคู่ครองด้วยนะคะ เพราะความรู้สึกตามธรรมชาติจะไม่เพียงพออีกต่อไป ร่างกายจะต้องการความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน ถ้าทำแบบเดิมซ้ำๆมาหลายสิบปี สมองก็จะชินกับการกระตุ้นแบบนั้น ทำให้ความรู้สึกทื่อลง จังหวะเดิม ท่าเดิม วิธีเดิม ทำซ้ำไปเรื่อยๆ สมองก็จะไม่ตอบสนองต่อสิ่งใหม่ๆ และถ้าติดกับวิธีใดวิธีหนึ่งมากเกินไป มันก็จะส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคู่ครองด้วยเช่นกัน เพราะจะพอใจได้เฉพาะวิธีที่คุ้นเคยเท่านั้น และจะแก้ไขยังไงดีล่ะคะ อันดับแรกเลย ลองลดความรุนแรงลงค่ะ ลองผ่อนแรงมือลงหน่อย เปลี่ยนจังหวะ อย่าเร่งรีบ ให้เวลากับตัวเองมากขึ้น สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย แล้วจะพบว่าไม่ต้องพึ่งการกระตุ้นที่รุนแรงก็รู้สึกพอใจได้ และลองเปลี่ยนแปลงวิธีการบ้างค่ะ ถ้าปกติทำตอนกลางคืน ลองเปลี่ยนมาทำตอนเช้าดูบ้าง ถ้าปกตินั่งทำ ลองนอนทำดูบ้าง หลังอาบน้ำอุ่นๆ ร่างกายผ่อนคลาย ก็เป็นเวลาที่ดีเหมือนกันค่ะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ จะช่วยกระตุ้นสมองให้ตื่นตัว และทำให้ความรู้สึกกลับมาสดใสอีกครั้ง เลิกคิดว่ายิ่งแรงยิ่งดีนะคะ ให้ความสำคัญกับความรู้สึกตามธรรมชาติมากขึ้น นี่คือก้าวแรกของการดูแลสุขภาพทางเพศอย่างถูกวิธีค่ะ ความผิดพลาด ข้อที่ สาม ก็คือการฝืนทำทั้งๆที่ไม่อยากทำค่ะ พี่น้องทุกท่านครับ เคยไหมคะที่รู้สึกว่าต้องทำ เพราะคิดว่าเป็นหน้าที่ เป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อสุขภาพ แม้ว่าใจจริงๆ แล้วไม่ได้อยากทำเลย ตอนหนุ่มๆ ความต้องการมันมาเองตามธรรมชาติ แต่พออายุมากขึ้น ความรู้สึกนั้นก็เปลี่ยนไป ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ ไม่ต้องกังวล แต่สิ่งที่ไม่ควรทำคือการฝืนตัวเอง คิดว่าต้องทำเพราะเป็นนิสัย หรือต้องทำเพื่อสุขภาพ การฝืนทำทั้งๆที่ไม่พร้อม มันจะกลายเป็นความเครียดแทน ไม่ได้รู้สึกมีความสุข และยิ่งฝืนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลเสียต่อสมรรถภาพมากเท่านั้น ถ้าใจกับกายไม่ไปด้วยกัน ความสุขก็หายไป และสุดท้ายก็กลายเป็นภาระแทนที่จะเป็นความสุข แล้วควรทำยังไงดีล่ะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการฟังเสียงร่างกายของตัวเองค่ะ ถ้าวันไหนไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ ไม่มีใครบังคับ แทนที่จะฝืน ลองหากิจกรรมอื่น ๆ ที่ทำให้ผ่อนคลายแทน อาจจะยืดเส้นยืดสาย แช่น้ำอุ่น หรือนั่งสมาธิก็ได้ค่ะ จำไว้นะคะว่า เรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ มันคือความสุข ถ้าคิดได้แบบนี้ ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นธรรมชาติอีกครั้งค่ะ มาต่อกันที่ความผิดพลาดข้อที่ สี่ นะคะ เรื่องนี้เกี่ยวกับท่าทางที่ไม่ถูกต้องค่ะ คุณลุงคุณป้าครับ เคยสังเกตไหมคะ ว่าตัวเองใช้ท่าทางแบบไหนเวลาทำ ถ้านั่งท่าเดิมนานๆ โดยไม่เปลี่ยน รู้หรือเปล่าคะ ว่ามันส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ โดยเฉพาะคนที่ชอบนั่งทำเป็นเวลานานๆ ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ การนั่งนานๆทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี ขาและส่วนล่างของร่างกายจะชา เย็น กล้ามเนื้อบริเวณเชิงกราน ก็จะแข็งตัว ส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศได้ โดยเฉพาะถ้านั่งงอเข่านานๆ เส้นเลือดบริเวณต้นขาจะถูกกดทับ ทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก แล้วจะแก้ไขยังไงดีล่ะคะ ลองเปลี่ยนท่าทางบ่อยๆ ค่ะ และยืดเส้นยืดสายเป็นระยะ ถ้านั่งนานแล้ว ลองลุกขึ้นยืน ขยับร่างกายสักหน่อย จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ลองใช้หมอนหรือเบาะรองนั่งเพื่อลดแรงกดที่หลังและขา ดูแลท่าทางให้ดี ไม่ให้ร่างกายเกร็งมากเกินไป การทำเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิสัยธรรมดา มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยรวมด้วยค่ะ ถ้าใส่ใจเรื่องการไหลเวียนของเลือด และดูแลไม่ให้ร่างกายเกิดความเครียด ก็จะทำให้มีความสุขมากขึ้นค่ะ ความผิดพลาดข้อที่ ห้า ก็คือ การไม่ใส่ใจเรื่องสุขภาพโดยรวมค่ะ พี่น้องทุกท่านครับ เรื่องที่เราคุยกันอยู่นี้ มันไม่ได้แยกออกจากสุขภาพโดยรวมหรอกนะคะ ถ้าสุขภาพโดยรวมไม่ดี เรื่องนี้ก็จะไม่ดีตามไปด้วย ต่อให้ทำถูกวิธีทุกอย่าง แต่ถ้าไลฟ์สไตล์ไม่ดี ผลลัพธ์ก็จะไม่ดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าไม่ค่อยออกกำลังกาย เลือดก็ไหลเวียนไม่ดี สมรรถภาพก็ลดลง ถ้ากินอาหารไม่มีประโยชน์ ฮอร์โมนก็เสียสมดุล ความพอใจก็ลดลง ถ้านอนไม่พอ ระบบประสาทก็ล้วน เครียดง่าย สุดท้ายทุกอย่างก็แย่ลงหมด แล้วควรดูแลตัวเอง ยังไงดีล่ะคะ ค่อยๆ เพิ่มนิสัยที่ดีเข้าไปในชีวิตประจำวันค่ะ เดินเล่นทุกวัน ยืดเส้นยืดสาย จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น รู้สึกกระฉับกระเฉงมากขึ้น กินอาหารที่มีโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุให้ครบถ้วน ร่างกายต้องการสารอาหารพวกนี้ค่ะ และนอนหลับให้เพียงพอ พักผ่อนให้เต็มที่ ร่างกายและจิตใจจะได้สมดุล ถ้าอยากให้เรื่องที่เราคุยกันอยู่นี้ดีขึ้น ต้องเริ่มจากการดูแลสุขภาพโดยรวมก่อนค่ะ ดูแลร่างกายจากข้างใน แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองค่ะ มาถึงความผิดพลาดข้อที่ หก แล้วนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากๆ เพราะหมอเจอคนไข้หลายคนที่มีปัญหานี้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องความสัมพันธ์กับคู่ครองค่ะ คุณลุงคุณป้า หลายท่านอาจจะมีปัญหาตรงนี้ใช่ไหมคะ ภรรยาไม่ค่อยให้ความร่วมมือแล้ว ไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้อีกต่อไป หมอเคยมีคนไข้อายุ เจ็ดสิบสาม ปี มาปรึกษาว่า ภรรยาอายุ หกสิบแปด ไม่ยอมมีอะไรด้วยมาหลายปีแล้ว รู้สึกเหงา รู้สึกทุกข์ใจมาก ไม่รู้จะทำยังไง หมอเข้าใจความรู้สึกนั้นดีค่ะ มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในครอบครัวหลายครอบครัว และมันส่งผลต่อจิตใจมาก แต่หมออยากจะบอกว่า การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ผิด มันเป็นทางออกหนึ่ง ที่ช่วยให้คุณดูแลสุขภาพทางเพศของตัวเองได้ โดยไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อน สิ่งที่หมออยากแนะนำคือ อย่าลืมดูแลความสัมพันธ์กับคู่ครองด้วยนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกายแล้ว แต่ความรัก ความห่วงใย และความขอบคุณ ยังคงสำคัญอยู่เสมอ กอดกัน จับมือกัน พูดคุยกัน สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้มีความหมายมากค่ะ และที่สำคัญ อย่าโทษตัวเอง อย่ารู้สึกผิดที่ดูแลความต้องการของตัวเอง มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องของสุขภาพ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย มาถึงความผิดพลาดข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือการคิดว่าแก่แล้วก็ต้องยอมรับค่ะ คุณลุงคุณป้าครับ เคยคิดไหมคะ ว่าอายุขนาดนี้แล้วก็ต้องยอมรับทำอะไรไม่ได้แล้ว ความคิดแบบนี้แหละค่ะ ที่อันตรายที่สุด ใช่ค่ะ ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ มันเป็นเรื่องจริง แต่ถ้าคิดว่าแก่แล้วก็ต้องยอมแพ้ มันก็เท่ากับว่า เราทิ้งโอกาสที่จะมีความสุขไปเอง หมอเจอคนไข้สูงอายุหลายคนที่คิดว่าจบแล้ว ไม่มีอะไรจะทำได้อีกแล้ว เลยเลิกดูแลตัวเอง เลิกออกกำลังกาย เลิกใส่ใจสุขภาพ แต่จริงๆ แล้ว ถ้ามีความรู้ที่ถูกต้องและนิสัยที่ดี คนสูงอายุก็ยังสามารถมีความสุขในเรื่องนี้ได้เหมือนกันค่ะ และที่จริงแล้ว ถ้าทำอย่างพอดี ไม่ฝืนตัวเอง มันอาจจะดีกว่าตอนหนุ่มๆด้วยซ้ำ เพราะมีเวลามากขึ้น ไม่ต้องรีบร้อน มีประสบการณ์มากขึ้น รู้จักตัวเองดีขึ้น และจะทำยังไง ให้มีกำลังใจล่ะคะ เริ่มจากการเปลี่ยนความคิดค่ะ บอกตัวเองว่ายังมีความสุขได้อีกเยอะ ดูแลร่างกายออกกำลังกายพอประมาณ ถ้ามีข้อสงสัยหรือปัญหา ก็ปรึกษาหมอหรือผู้เชี่ยวชาญได้ ไม่ต้องอาย และที่สำคัญที่สุด อย่าโทษตัวเอง ยอมรับตัวเองในแบบที่เป็น และค่อยๆทำสิ่งดีๆ ให้ตัวเองทีละเล็กทีละน้อย อายุเป็นแค่ตัวเลขเท่านั้นค่ะ ความคิดของเราต่างหากที่กำหนดว่าชีวิตจะมีความสุขหรือไม่ เอาล่ะค่ะ มาสรุปกันนะคะ วันนี้เราคุยกันเรื่อง เจ็ด ความผิดพลาดใหญ่ที่ผู้ชายสูงวัย ควรหลีกเลี่ยง ข้อแรก ความถี่ที่ไม่เหมาะสม อย่าทำมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ให้เหมาะกับอายุและร่างกายของตัวเอง ข้อ สอง การพึ่งพาการกระตุ้นที่รุนแรงและทำซ้ำๆแบบเดิม ลองลดความรุนแรงลง และเปลี่ยนแปลงวิธีการบ้าง ข้อ สาม การฝืนทำทั้งๆที่ไม่อยาก ฟังเสียงร่างกาย ไม่ต้องฝืน ข้อ สี่ ท่าทางที่ไม่ถูกต้อง ใส่ใจเรื่องการไหลเวียนของเลือด เปลี่ยนท่าบ่อยๆ ข้อ ห้า ไม่ใส่ใจสุขภาพโดยรวม ออกกำลังกาย กินอาหารดี นอนหลับพอ ข้อ หก ไม่ดูแลความสัมพันธ์กับคู่ครอง ถึงแม้จะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกาย ก็ยังต้องรักและห่วงใยกัน และข้อ เจ็ด การคิดว่าแก่แล้วก็ต้องยอมรับ อย่ายอมแพ้ อายุเป็นแค่ตัวเลข หมอหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคุณลุง คุณป้าทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันเป็นเรื่องของสุขภาพ เป็นเรื่องธรรมชาติ และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร อยากจะปรึกษาอะไร หรืออยากแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หมอยินดีตอบทุกคำถามค่ะ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องของหมอด้วยนะคะ หมอจะมีเรื่องดีๆ มาแชร์กับทุกคนอีกเรื่อยๆ ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ